กลับมาในเบรกนี้นะครับเป็นเบรกที่ 2 แล้วด้วยแหมเดินทางมาแบบว่าเร็วมากๆเลยนะวันเวลานะฮะไม่รู้ว่ายังไม่ทันตั้งตัวหรือว่ายังไม่ทันจะเตรียมอะไรเลยนะฮะนาฬิกาก็เดินไปแบบรวดเร็วจริงๆแล้วโดยเฉพาะชาวกรุงเทพ
ค่ะ ไวมากค่ะ ค่ะ เดินอืม ค่ะ
เนาะที่จะต้องเดินทางนะฮะอาจจะต้องแบบจดๆจ้องๆกับการใช้ชีวิตบนเส้นทางถนนอะยังไงแล้วเนี่ยใครที่ตอนนี้มีปัญหาทุกเรื่องราวปลายปีนี้รู้สึกว่าโอ้โหมันมีเรื่องต้องให้คิดมีเรื่องขุ่นหมองข้องใจโทร่มาตรวจดวงชะตาในรายการของเราแบบสดๆได้นะครับ
ใช่ อืม ค่ะ อืม ใช
029605022 029605088 นะครับแล้วก็ SMS นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ชื่อนามสกุลครับวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุนะฮะเราส่งมาที่ 4247276 นะฮะรวมไปถึงครับใครที่อยากจะได้หนังสือนะฮะ
ค่ะ
คำสอนดีๆจากพระอาจารย์มิสุโอะนะครับก็สามารถที่จะขอเข้ามาได้นะผ่านทาง SMS นะฮะซึ่งวันนี้เราแจกด้วยกัน2ปีนักษัตริย์นั่นคือปีชวดแล้วก็ปีฉลูแต่แจกด้วยกันอย่างละ2 เล่มก็คือรวมเป็น4เล่มสำหรับในวันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้วันคริสต์มาสด้วย
มิโซ ค่ะ ได้เลยค่ะค่ะ ค่ะ ปีฉลู ค่ะ 2 เล่มค่ะ ค่ะ อืม
ใครที่อยากจะตรวจดวงชะตาวันดีๆแบบนี้
ใช่ โทรเข้ามาเลย
โทรเข้ามาได้เลยละกันนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะที่รู้สึกว่ารถก็ยังติดอยู่
อือฮึ ติดเหมือนเดิม
<laughs> และปีหน้าเนี่ยคือคนออกรถกันเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก
น่าจะติดมากกว่าเดิมตอนนี้เดี๋ยวเรารับสายกันเลยนะฮะสำหรับสายแรกของเราผู้โชคดีในวันนี้
ใครเอ่ย
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
คุณเล็กค่ะ
คุณอะไรนะครับ
เล็กค่ะ
คุณเน็กนะครับ
ค่ะ
ครับคุณเน็กติดตามชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่เขตไหนเอ่ย
อยู่แถวรามอินทราค่ะ
รามอินทรานะครับครับติดตามชมรายการของเรานานหรือยังครับ
ค่ะ นานแล้วค่ะ
นานแล้วแล้วโทรมาวันนี้วันแรกหรือว่าโทรมาหลายครั้งแล้วครับ
วันแรกค่ะ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้คือแบบว่าได้มีโทรมาบ้างไหมครับ
ก็มีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยติด <chuckles>
อ๋อแต่ไม่ค่อยติดเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องหลานน่ะค่ะ
เรื่องหลานใช่ไหมฮะอย่างนี้คือเราต้องใช้
ใช่ค่ะ
วันเดือนปีเกิดของหลานป่ะครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
อ๋อ วันที่ 29 เมษาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปีพศครับ
ปี พ.ศ. เหรอคะปี
ครับ
30 ค่ะ
2530ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเกิดวันอะไรครับ
ค่ะ วันอังคารมั้งคะ
วันอังคารนะครับ
วันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
อ๋
<chuckles>
อวันไม่แน่ใจเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ปีล่ะคะ
ปีครับ
ปี เดี๋ยวนะคะ ปีก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
ปีเถาะไหมคะ
<laughs> ปีเถาะปีเถาะ
คะ ได้ ๆ ค่ะ ปีเถาะ
อืมครับก็น่าจะเกิดพศเดียวกับใหม่แต่คนละปี
อือฮึ 26 ใช่ไหมคะ
ประมาณอายุ 25ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมโอเคครับอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
พอดีเหมือนแบบว่าช่วงนี้เขาแบบว่า ชอบแบบว่าใช้จ่ายเงินอะไรแบบว่าแบบไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้คิดอะไรเขาแบบว่าใช้เงินเยอะมากแล้วก็แบบว่ามีแต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ๋อแล้วคือยังไงฮะคืออยากจะทราบว่า
ใช่ ใช่ค่ะแบบอยากจะรู้ว่ามันมีวิธีแก้อะไรมั่งไหมคะแบบว่าจะทำให้เขาอะไรดีขึ้น
<laughs> วิธีแก้ไม่ให้เขาใช้เงินใช่ไหม
ประหยัด <chuckles> ให้เขาประหยัด <chuckles>
<laughs> คือเดี๋ยวเราดูในเรื่องของการเงินให้ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออโอเคถ้าเกิดวิธีแก้เนี่ยเออมันอาจจะยากนิดนึงเนาะ
จ้ะ
<laughs> ก็ต้องช่วยแบบว่าเตือนเตือนเขาอย่างนี้คือคุณเน็กเป็นคนเลี้ยงดูเหรอครับหรือว่าไงฮะ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นหลานแท้ๆเลยป่ะครับ
หลานแท้ๆลูกของพี่สาวอะค่ะ
อ๋ออะไรอย่างนี้คือยังไงฮะคือรับมาอุปการะเหรอครับ
เปล่าค่ะก็คือเขาไม่ได้ก็พอเรียนจบก็เอามาอยู่กรุงเทพด้วยให้มาทำงานด้วยคราวนี้เขาก็แต่งคราวนี้เขาก็แบบมีเมียมีลูกแล้วก็ทำงานแต่ว่า
อ๋อ
โอ้เขาก็แบบว่าชอบไปมีแบบไม่ค่อยกลับบ้านบ้างทีไปกินเหล้ากับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาเรื่องหาราวมาตลอดเลยอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อย เราบอกอะไรก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ย
อ๋ออืมอย่างนี้โทษนะครับห่างกันกี่ปีอะครับ
ค่ะ
หมายถึงอายุอะครับ
ห่างอ๋อห่างกันแล้วค่ะ อ๋อ8 ปีเองค่ะ
8 ปีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมก็ ควบคุมยากเนาะ
ยากมาก
อ๋อแล้วคือตอนนี้อยู่ด้วยกันใช่ไหมฮะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
อยู่ด้วยกันก็คือพักอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์หรือบ้านนะครับ
ค่ะเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ
อพาร์ตเมนต์เนาะ
จ้ะ
อืมครับก็ช่วงนี้การเงินของเขาจะเป็นยังไงนะฮะ ครับก็เป็นเรื่องราว <chuckles> คุณอาใช่ไหมฮะ
เป็นน้าค่ะ
เป็นน้าใช่ไหมครับน้ากับหลานเนาะอืมอย่างนี้ทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
ค่ะ <unintelligible>
อืมไม่ค่อยบ่อยแต่ส่วนมากเขาจะทะเลาะกับเมียเขาบ่อยมาก
อ๋อแล้วเราเป็นคนห้าม
เรา ทะเลาะกับเราก็จะเป็นคนดูหลานไงคะ
<chuckles>
ห้ามทับ
อ๋อ
เขาก็มีลูกแล้วเหมือนกัน
โอ้
อ๋อโอ้โอ้
เขาก็มีลูกแล้วบางทีแบบเราทะเลาะกันเราก็เห็นว่าลูกก็ยังแค่ประมาณขวบขวบกว่าๆอย่างเงี้ย
อืม
อืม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 ก็
บางทีก็บอกใช่ค่ะ
ทะเลาะกันบ่อยนี่
ครับ
ทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงใช่ไหมคะ?
อืมน่าจะมีส่วนด้วยนะคะเห็นก็บางทีแบบเขาก็ชอบปิดโทรศัพท์หนีกันอะไรกันแล้วโทรตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เรื่องผู้หญิงด้วยล่ะ
อืม
อืม
เรื่องผู้หญิงนะคะ มีเรื่องมีปัญหากันก็เรื่องผู้หญิงนี่แหละ
<chuckles> แล้วในเรื่องของการเงินนะครับ
แล้วการเงินเขาได้มาก็ไม่เหลืออะ
ใช่ใช่ค่ะ
มีแต่ใช้จ่ายไปหมดเลยอะนะคะ
ได้มาก็หมดหมดหมดใช่ค่ะ
ได้มาปุ๊บหมดเลยทันที มีเรื่องจะต้องใช้ไปนู่นนี่นั่นตลอดเวลาอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือเขาแบบว่าเป็นหนี้ไหมฮะ
อันนี้ไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะแต่คือแบบว่าบางทีถ้าเกิดเขาไม่พออะไรเงี้ยเขาก็จะมาเอาจากเราอะไรเงี้ยแต่บางทีแบบว่า
อ๋อ
บ่อยมากเลยบางทีให้ไปวันเนี้ย
ใช่มีก็
อีกวันสองวันมาเอาอีกแล้วอีก 2 วันมาเอาอีกแล้ว
เอาอะไม่มีก็เอาอะค่ะ
<laughs>
บอกอา <chuckles>
มีก็เอาไม่มีก็เอา
คือมีก็เอาอะไม่มีก็เอาอะค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ที่ตัวเขามีเขาก็ต้องเอาอะ ต้องเอามาตุนไว้ มาสำรองไว้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ
อะไรในช่องทางของการหาเงินอย่างเงี้ยครับเขาหาคนเดียวหรือว่าแฟนเขาผสม
หาคนเดียวค่ะเพราะว่าแฟนเพิ่งจะคลอดลูกก็ยังไม่ได้ทำงาน
อืม
อ๋อโอ้โฮอย่างงี้คือลูกเนี่ยอายุเท่าไรครับ
ได้ขวบ
กี่
กี่
กว่าๆเองค่ะ
อ๋อขวบกว่า
ขวบกว่าๆเองเนาะ
ค่ะ
อื้อฮือแต่ก็คุณพ่อก็ยังเฟี้ยวอยู่เลยนะ <chuckles>
ใช่
ใช่แล้วคือแล้วปีนี้แบบว่าเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนว่า เหมือนเรื่องอุบัติเหตุอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าปีนี้เขา 25เลยใช่ไหมเราก็กลัวว่า
อืม อ๋อเบญจเพสใช่ไหมครับ
ระวังนะคะเขาจะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถรานะคะ
ใช่เราก็กลัวระวังเพราะว่า เมื่อวันก่อนใช่เมื่อวันก่อนเขาก็แล้วเขาก็ชอบแบบขับรถแล้วขับราอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมปกติ
ระวังนิดหนึ่งเนาะ
เราก็เป็นห่วงเขา
ให้ระวังนะ
อืม
ระวังนะคะ
ครับ
เรื่อง
ใช่
อืม
อุบัติเหตุนะคะ
ค่ะเพราะว่าเวลาไปไหนเขาก็ชอบแบบว่าเอาลูกอะเอาหลานน่ะไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลัวเราก็จะบอกว่าอย่าขับรถเร็วนะเป็นห่วงหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เนาะก็คือ
ใช่ค่ะ
เป็นห่วงหมดอะเนาะแล้ว
ใช่ค่ะ
ลูกแค่ขวบเดียวเอง <chuckles>
ใช่ๆแต่เขาก็ชอบขี่รถพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ย
ขับรถอะไรอะครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะเขา
มอเตอร์ไซค์
โอ้โฮตายแล้ว
ชอบ
ลูกตัวน้อยเดียวเอง
เขาชอบมาก ใช่ยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่ารู้ว่าตรงไหนมีแข่งรถแข่งราเนี่ยเขาชอบขี่ไปดูมากเราก็จะเตือนจะว่าเขาก็ อืม
อื
<laughs> อืมเนาะยังไงก็
ม
ค่ะ
อย่างงี้เราแบบห้ามปรามเขาได้ไหมอะเขาเชื่อไหมอะครับ
นะ
คือห้ามก็ถ้าเกิดเราอยู่ห้องด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะเชื่อฟังเขาก็จะอยู่แต่บางทีเราก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปทำงานบางทีกว่ากลับดึกบ้างอะไรบ้างเขาก็ไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็เวลาก็ไม่ค่อยตรงกันเนาะ
อืม
ใช่เราไม่ต้องการเพราะบางทีเราก็อยากให้เป็นเวลาเป็นส่วนตัวของเขามั่งไงบางทีแบบ อืม
อืมอะยังไงก็
แต่ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะเขาเกิดขึ้น
ช่วงนี้ อืม
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะกลัวมากเลยค่ะเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ อืม
ค่ะอ๋อ
ครับโอเคครับยังไงขอให้
คืน ค่ะ
มีความสุขในวันคริสต์มาสด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จะอวยพรยังไงดีโอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับมารับสายกันต่อเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
สิริชัยครับอาจารย์
คุณสิริชัยเคยโทรมาแล้วใช่ไหมครับ
เคยโทรแล้ววันนี้ ขออวยพรให้อาจารย์กับพิธีกรหนุ่มรูปหล่อนะครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> เขินเลยครับ อวยพรว่าอะไรดีครับ
ขอให้ปีใหม่นี้ขอให้เฮงๆตลอดทั้งปีครับ
โอ๊ยสาธุขอบคุณนะครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะสาธุ
ครับวันนี้จะตรวจดวงชะตาด้วยไหมครับ
จะตรวจสักหน่อยครับอาจารย์
ตรวจสักหน่อยเนาะ
ครับว่าวันนี้ครับ
โอ อ๋อหมายถึงว่า จะตรวจเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับวันนี้
เพราะว่า กับโชคลาภมันทำไมคนงานค่อยออกทยอยออกไปเป็นดวงอะไรเพราะ
อ๋อคนงาน
ติดขัด
อืมครับอะอยากทราบวันเดือนปีเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
ครับ วันเสาร์ที่17มิถุนายนครับ
วันเสาร์ที่17มิถุนายนปีพศ
2510ครับ
2510นะครับ
ครับ
ครับก็ตอนนี้อายุ
45
45 ปีเนาะเกิดวันอะไรนะครับ
เกิดวันเสาร์ครับ
เกิดวันเสาร์นะครับเกิดปีอะไรครับ
ปีมะแม่ครับ
ปีมะแมเนาะก็ช่วงนี้คือคนงานออกกันเยอะเลยใช่ไหมฮะ
งานออกกันเยอะแล้วก็งานก็น้อยครับเป็นเพราะอะไรไม่รู้ครับ
อืมโทษนะครับพอดีผมลืมนะครับคือคุณสิริชัยทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรนะฮะ
เกี่ยวกับเย็บเสื้อผ้าโหลครับ
อ๋อเย็บเสื้อผ้าโอเคครับแล้วคืออย่างนี้คือเราเหมือนแบบเป็นนายจ้างนายทุนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อืม
ครับรับเข้ามาอีกทีนึงแล้วก็มีเด็กช่วยทำด้วยครับ
อืมอย่างงี้ถามได้ไหมครับพนักงานมีประมาณกี่คนนะครับ
ตอนนั้นมีเกือบ10 คนตอนนี้เหลือไม่กี่คนแล้วครับ
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าสิ้นปีด้วยเปล่าครับ
ก็อาจจะมีส่วนเรื่องงานมันหายไปเป็น2 อาทิตย์แล้วครับ
อ๋อแล้วงี้งานตอนสิ้นปีเนี่ยเยอะไหมอะครับ
เมื่อก่อนนั้นมีเยอะครับ
อืม แล้วตอนนี้อะครับงานที่แบบลูกค้าเขา
พอแล้ว มีน้อย
มีน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมก็ช่วงนี้อาจจะ
ก็เลยเครียดในทุกวันนี้ครับ
<laughs> เครียด เครียดนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าก็เข้าใจนะครับสำหรับคนที่แบบเป็นนายจ้างหรืออะไรเงี้ยพอเวลาลูกน้องออกไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับ
จำนวนพนักงานมันน้อยลงแล้วมัน
ใช่
ดู
ครับ
อืมๆ
แบบการทำงานมันอาจจะช้าลงไปด้วยอะไรเงี้ย
แล้วมันมีคนใหม่มาก็
แล้วมันเป็นช่วงที่ใกล้ปีใหม่เนาะ
เป็นยาก
อืม
คนอาจจะกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
รีบกลับก่อนเนาะเพราะรถราติด
อืมแล้ว อย่างงี้คือเขาบอกไหมครับว่าเขาคือแบบจะไม่มาทำงานแล้วหรือว่าออกไปเลย
ค่ะ
อ๋อบางคนเขาก็ออกไปหางานใหม่ทำเนี่ยครับ
อืม
แล้วเขาไม่ได้แจ้งเราเหรอครับ
อ๋อบางคนเขาก็แจ้งบางคนก็ไม่ได้แจ้งครับ
อ๋ออืมๆๆอะก็เดี๋ยวอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับว่าทำไมช่วงนี้พนักงานถึงออก
ครับก็จะมีคนมาใหม่
แล้วอย่างงี้เราจะมีเปิดรับสมัครใหม่ไหมอะครับ
มีครับ
มีเนาะ
ครับ
อืมอะเดี๋ยวดูให้แล้วกันนะครับ
อืม
แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับ 029605022 029605088 แล้วก็ SMS นะครับก็พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุครับแล้วส่งมาที่ 4247276 ครับ
ค่ะถามว่าเรื่องงานคนงานทำไมออกบ่อยเขาบอกว่า คนงานเขาเหมือนกับมีอะไรที่ว่าเดือดร้อนแล้วเขาร้อนอกร้อนใจมีที่อื่นให้เขาได้มากกว่า
อื
ค่ะนะคะ
ม
มีคนมีเหมือนกับมีเจ้านายคนอื่นๆน่ะค่ะ
อืม
เขาไปทำงานอย่างอื่นครับอาจารย์ไม่ได้
ใช่ใช่ๆแล้วเขาได้เงินมากกว่าไงคะ
อ๋อ
คือไม่ต้องรอถึงเวลาปุ๊บได้เลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ก็เหมือนเขาแบบ หาอะไรที่แบบ
อืม ใช
มัน่สามารถที่จะใช้ได้เลยหรือว่า
ใช่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
เขาเดือดร้อนอยู่ก็เลยแบบต้องการอะไรประมาณนี้มั้งครับ
เดือดร้อนอยู่ ค่ะ
ครับ
อืม แต่ก็
มีคนคือมีคนเอางานมาให้เขาทำอะเขาก็เลยตัดสินใจ
อืม
ไปเปลี่ยนเปลี่ยนงานค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนงานเนาะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มีค่ะเดี๋ยวก็มี
ต้นปีหน้า
คนเข้ามาเยอะแยะค่ะ
อืม ครับ
ครับพอหลังปีใหม่ก็จะมีงานใช่ไหมครับอาจารย์
ปีใหม่เรื่องงานเข้าใช่ไหมคะ
ครับ
หรือว่าคนงานคะ
อืม
อ๋อทั้งงานทั้งคนงานนะครับ
ทั้งงานทั้งคนงานนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยคุณสิริชัยจะเป็นยังไง
โอเคค่ะ จะยังไงนะคะ
ครับและอย่างนี้คือรายได้ที่เข้ามาเนี่ยมันน้อยไหมฮะช่วงเนี้ยฮะมันน้อยกว่าปีที่ผ่านมาไหมครับ
อ๋อ น้อย น้อยกว่าครับ
น้อยกว่าเยอะไหมอะฮะ
ก็พอสมควรนะครับ
อ๋ออืม
มันยุ่งเนาะคุณสิริชัยยุ่งจังเลยนะคะ ปีหน้ามีถามว่ามีคนเข้ามาไหมอ่ะ5-6มีคนเข้ามานะคะมีคือมาสมัครทำแต่ทำแล้วมันก็
อืม
ไม่อยู่นานนะคะ
อืม
ครับ
ทำแล้วมันอยู่สักพักมันออกอีกแล้วอ่ะมันมีปัญหาเหมือนกับเรื่องที่อยู่นี่แหละค่ะที่อยู่ของคุณนะคะที่อยู่ที่คุณเปิดที่เย็บผ้าตอนนี้ค่ะ
อ๋อ อืมหมายถึงสถานที่เนาะ
นะคะ สถานที่ค่ะ
ครับ
อาจจะแบบ
สถานที่ด้วยเอาไว้ให้จบจากรายการคุณโทรมาคุยได้ไหมคะ
ได้ครับอาจารย์
อืม
โทรมาเบอร์ส่วนตัวนะคะ
ครับ
ครับ
ครับ ครับ
โอเคครับเนี่ย
ตามเบอร์นี้นะคะ
ครับ
0850941684นะฮะ
ครับ
ครับโอเคขอบคุณมากนะ
มากนะครับ
ครับขอบคุณครับมีความสุขครับครับก็
ค่ะ ค่ะ
โทรมาเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะแหม่ช่วงนี้งานก็
ค่ะ
งานหายากนะถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เด็กจบให่ม่นะฮะแต่ถ้าเป็น
งานหายากใช ธุรกิจตรงนี้
เจ้านายหรืออะไรเงี้ยเนาะโอ้พนักงานก็หายากเช่นเดียวกัน
งานก็หายากค่ะ
อะยังไงก็ ดูให้ดีๆแล้วกันเพราะว่าปีหน้าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตว่าจะต้องหางานใหม่ยังไงก็ดูให้ดีแล้วกันนะฮะหรือว่าใครไม่แน่ใจว่าต้องการอยากจะทำแบบไหนแล้วปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงโทรมาตรวจดวงชะตากับเราก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะฮะก็คือเบอร์ส่วนตัวของแม่นั่นเองสำหรับใครที่โทรเข้ามาไม่ติดจริงๆแล้วอยากจะทราบรายละเอียดโดยแบบส่วนตัวแล้วก็อยากจะรู้แบบ
ค่ะใช่ เปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ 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 ค่ะถามลึก
ละเอียดโทรมาได้ครับ0850941684ครับเอาล่ะช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับใครที่อยากจะได้หนังสือ
เออ ใช่
สามารถที่จะส่ง SMS กันเข้ามาได้แล้วกันครับพิมพ์ชื่อนามสกุลหรือว่าใครอยากจะตรวจดวงชะตามาพร้อมกับขอหนังสือก็พิมพ์วันเดือนปีเกิดครับแล้วก็อายุแล้วส่งมาที่4247276นั่นเองครับซึ่งวันนี้เราแจกนะฮะด้วยการ4 เล่ม
ค่ะ ค่ะ 4 เล่ม2ปีค่ะ
4 เล่ม2ปีนะกษัตริย์นะฮะคือปีชวดกับปีฉลูนั่นเองใครอยากจะได้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่เลยนะฮะ
ค่ะ ปีชวดกับปีฉลูค่ะ ส่งมาเลยส่ง SMS มาเลยค่ะ
นี่เลยโช คดีโชคดีแน่นอนใครได้
ค่ะโชคดี ค่ะโชคดีค่ะโชคดีค่ะ
<laughs> ใครได้ถือว่าโชคดีอ่ะ และใครที่ส่งมาเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปด้วยละกันนะฮะเป็นคำสอนดีๆนะฮะจากพระอาจารย์มิสุโอะนั่นเองครับเอาล่ะส่วนใครครับอยากจะโทรเข้ามาโฟนอิน
ค่ะ มิสุโอะค่ะ
029605022 029605088 นะฮะและเดี๋ยวช่วงหน้านะครับก็ยังคงรอรับสายคุณผู้ชมอยู่แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
ค่ะ